สวัสดีครับมาพบกับช่องปืนหนังสติ๊กยิงปลาช่างเกรซนะครับวันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้พามาตีผึ้งครับผึ้งหลวงครับก็มีอุปกรณ์เล็กน้อยครับผม ไม่ใช้อะไรมากครับเดี๋ยวจะพาไปตีกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับผมลูกมะพร้าวที่เราเอาไส้ในมันออกไปแล้วนะครับเอาแกงนะครับ ก็เอาลูกมะพร้าวนี่มาลูกมะพร้าวแห้งครับผมลวดเขียนไว้ไม่ให้มันแตก แล้วก็มีมีดคัตเตอร์มีถังนะครับถังน้ำแล้วก็เชือกไฟแช็กแค่นี้ครับผม เดี๋ยวไปตีนะครับอยู่ข้างบนเดี๋ยวพาไปดู ครับบ้านธาตุชัยครับผมบ้านธาตุชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับผม ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมเดินไป ก็อยู่มันอยู่แถวแถวประมาณ ป่ามะม่วงครับสวนริมน้ำนะ นู่นข้างบนนะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงที่แล้วนะครับ อยู่นู่นนะครับผมข้างบนนู่น เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ มืดนะครับผม แทบมองไม่เห็น นะครับรังใหญ่ๆนะครับผึ้งหลวงนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปตีนะครับไปเอานะครับ ก็สูงพอสมควรครับผม แต่ไม่ยากครับสำหรับผม นู่นนะครับข้างบนนะครับผม เห็นไกลอยู่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ครับ ค่อนข้างใหญ่ครับผม เดี๋ยวไปตีนะครับ ก็อยู่ข้างบนนะครับยังขึ้นไม่ถึงนะครับ เห็นรังเลยครับ รังใหญ่ๆครับผม ใหญ่เท่ากระด้งนะครับใหญ่มากครับต้นมะม่วงครับขึ้นง่ายกิ่งเยอะมาก เดี๋ยวไปตีกันนะครับ หนวดเขาไม่ได้โกนเลยครับ ตรงนี้งานยุ่งหน่อยอ่อนไปหน่อยครับทุกๆคนอ่อนมากเลยครับ เพิ่งเกาะได้ไม่กี่วันครับลุงบอก หลังยังไม่แก่ครับหลังอ่อนไปหน่อย ต้องเอาไว้ก่อนครับถ้าเกิดตีไปมันก็จะได้ น้อย แต่มันก็ตีได้ มันก็ตีได้อยู่มันก็ยังพอมี ตัวอยู่ครับ แล้วผมจะปัดออกให้ดูนะครับ นี่ <laughs> น้ำหวานจะเยอะนะครับ ได้อยู่ลุง เอาน้ำหวานมันจะเยอะ น้ำหวานครับผมน้ำหวานจะเยอะครับผม นี่ครับ หลังใหญ่เท่ากระด้งครับผมตัวบินเต็มเลย น้ำหวานจะเยอะหน่อยเพราะว่ายังอ่อนครับถ้าทิ้งไว้อีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เนื้อจะเต็มครับ แต่ตอนนี้ลุงบอกเอาเลย ไหนๆก็มาแล้ว เอาเลยนะครับลุง ไหนๆก็มาแล้วครับ หลังใหญ่ ดูหัวน้ำหวานนะครับ ใหญ่มาก แต่ยังอ่อนไปหน่อย ครับเดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตตีก่อนครับผม ขออนุญาตตีผึ้งก่อนครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา น้ำหวานนี่สุกแดงครับผม หลังใหญ่ครับ ควันค่อนข้างเยอะครับผม ใหญ่มากอ่อนมากไปหน่อย ถ้าเกิดทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งสุดยอดดีมาก เอาถังลงไปข้างล่างแล้วครับผม ปาดไม่หมดครับ ปาดไม่หมด ก็เหลือรังอ่อนไว้หน่อย ครับหลักถังแล้วหย่อนลงไปข้างล่างครับผม เขาจะบินกันเต็ม เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกทีครับผม นี่นะครับครบที่เราทำไปตีนะครับมะพร้าวดำยังไม่ไหม้หมดเลยครับ นี่ครับ ก็ได้มาพอได้ครับผม ถือว่าใหญ่อยู่แต่มันอ่อนไปหน่อย ตัวอ่อนอย่างเงี้ยครับ เวลากินก็สุดยอดครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> อีกสักอาทิตย์หนึ่งจะดีมากครับ น้ำหวานนี่โอ้โหถุงใหญ่มากครับผม เป็นประมาณ2 โลได้ครับผม ก็ได้เอาไปกินกันครับผม สำหรับลูกค้านะครับสนใจอะไรก็มีจำหน่ายอยู่นะครับแต่ก็มีน้อยครับต้องทักมาเร็วๆหน่อย น้ำหวานนี่โหจัดเต็มครับ เอาลงมาแล้วครับผมก็ แบะใส่ ถาดครับผม น้ำหวานก็พอได้นะครับผมเยอะนะครับ ดูนะครับ
น้ำหวานเยอะดีว่ะ
เต็มถุงเลยครับผม ก็แบ่งกันไปนะครับแบ่งครึ่งกันไปกับลุงครับผม ผมตีลุงแกเจอไว้ที่ตัวเองครับผมก็แบ่งกันไปกับลุงครับ แบ่งกันไปกินไปใช้ครับ โอเคครับผม ก็ตีกันแบบเพียวๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ออกจะแก่หน่อยครับผม ตัวจริงก็แก่แล้วครับ โอเคครับ